จับตาฐานสแกมเมอร์แห่งใหม่ในเวียดนามค่ะ โค้ชฟุตบอลของเวียดนามเพิ่งกลับจากไปเที่ยวกัมพูชา แต่ว่าเกือบถูกลักพาตัวพาไปฐานสแกมทั้งที่เดินทางในประเทศ ในช่วงปี 2568 กัมพูชากลายเป็นจุดสนใจของสื่อระดับนานาชาตินะคะ จากกรณีของการลักพาตัวและฆาตกรรมนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ ซึ่งก็ไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรชาวจีนที่ตั้งฐานปฏิบัติการในประเทศกัมพูชา เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สะเทือนใจผู้คนในเกาหลีใต้เท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังจุดชนวนให้เกิดความตึงเครียดทางการทูตระหว่างสองประเทศอีกด้วย รัฐบาลเกาหลีใต้ตอบสนองอย่างรวดเร็ว โดยส่งคณะทำงานพิเศษมายังกัมพูชา เพื่อหารือเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ พร้อมทั้งออกคำสั่งห้ามพลเมืองเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงในกัมพูชาค่ะ แม้ว่าชาติที่มีพลเมืองถูกลักพาตัวในกัมพูชานั้น จะมีชาวเกาหลีใต้และชาวจีนมากที่สุด แต่ก็พบว่ามีชาติอื่นๆร่วมอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งต่างก็ตกเป็นเหยื่อขบวนการหลอกลวงออนไลน์ และค้ามนุษย์ข้ามชาติเช่นเดียวกัน โดยเป็นประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนั่นก็รวมถึงประเทศไทยด้วย การนำเสนอข่าวจากเกาหลีใต้ ชี้ให้เห็นค่ะว่ากลุ่มอาชญากรรมเริ่มจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่เวียดนามแล้ว ทำให้เกิดความกังวลใจในเรื่องของความมั่นคง ความปลอดภัย และภาพลักษณ์ของประเทศในสายตานานาชาติด้วย โดยล่าสุดค่ะที่เพจ Go Thailand มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของปาร์คฮังซอ อดีตกุนซือทีมชาติเวียดนาม เปิดเผยเหตุระทึกจากการโดนแก๊งโจรลักพาตัว แต่ว่ารอดมาได้อย่างปลอดภัย เพราะเป็นโค้ชเวียดนามแล้วโจรจำหน้าได้ค่ะ อดีตเฮดโค้ชทัพดาวทองนะคะ ไปออกรายการโทรทัศน์ค่ะ ที่ช่อง SBS ที่ออนแอร์ไปเมื่อเดือนมีนาคมนะคะ ปีที่แล้ว เผยเหตุสุดระทึกถูกลักพาตัวพร้อมกับภรรยาในช่วงที่กลับมาจากทริปวันหยุดจากประเทศกัมพูชาค่ะ หลังจากเดินทางกลับมาถึงสนามบินเวียดนาม แล้วก็ได้มาขึ้นรถแท็กซี่ช่วงกลางดึกที่ทำให้เขาเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่สุดท้ายรอดมาได้เพราะว่าโจรจำได้ว่าเขาคือกุนซือทีมชาติเวียดนามค่ะ เขาบอกว่าผมได้วันหยุด 4 วันจากวันชาติของเวียดนาม ผมก็เลยเดินทางไปกัมพูชา พร้อมกับภรรยาของผมในทริป 3 วัน 4 คืน ปาร์คฮังซอเผยนะคะ หลังกลับจากทริปเราก็กลับถึงสนามบินเวียดนามตอน 5 ทุ่ม ขณะที่เรากำลังมองดูรอบๆ มันก็ไม่มีรถแท็กซี่อยู่แถวนั้นเลย แล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเราพร้อมกับโบกมือให้ ยังไงก็ตามในทันทีที่เราขึ้นรถแท็กซี่ เสียงเพลงมันฟังดูแปลกๆ คนขับก็เอาแต่จ้องดูกระเป๋าเงินของผม เขาเสนอที่จะแลกเงินเกาหลีกับเงินเวียดนาม ซึ่งก็ทำให้ผมเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ผมรู้เส้นทางกลับบ้านของผมดี แต่ทันใดนั้น คนขับก็หักเลี้ยวขวาไปถนนทางขึ้นเขา ผมก็เลยถามว่าพามาทางนี้ทำไม เขาบอกว่าเรากำลังจะไปออฟฟิศ แม้ผมจะบอกให้เขาหยุด แต่เขาก็ยังขับต่อไป ยังถนนลูกรัง ท้ายที่สุดแล้วรถไปจอดที่ลานโล่งๆ ผมคิดเลยว่าเราถูกลักพาตัวมาที่นี่ ซึ่งผมบอกกับภรรยาว่าให้ใจเย็นเอาไว้ ปาร์คฮังซอเล่าต่อไปว่าในขณะนั้นเนี่ย ไปเจอกับคนประมาณ 10 คนค่ะ นั่งรอแล้วก็จิบชาอยู่ แล้วเขาก็คาดหวังว่าน่าจะมีใครสักคนจำหน้าเขาได้ จากนั้นก็มีคนตะโกนว่าคุณปาร์ค คุณปาร์คฮังซอ ผมไม่ได้เข้าใจทุกคำพูดนะ แต่ดูเหมือนว่าพวกนั้นน่ะจะไปบอกหัวหน้าให้ส่งเรากลับเดี๋ยวนี้เลย ซึ่งหลังจากนั้นชายที่เป็นหัวหน้าก็เลยขับรถกลับไปส่งเขาและภรรยากลับบ้านอย่างปลอดภัย เขาบอกว่าผมสามารถพูดถึงมันแล้วก็หัวเราะได้แล้วในตอนนี้ แต่เวลานั้นน่ะมันช็อกแล้วก็น่ากลัวมากจริงๆ ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชม แม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นกับโค้ชเวียดนามในประเทศเวียดนามเองนะคะ แต่จุดที่น่าสังเกตก็คือว่าเขาเพิ่งบินกลับมาจากกัมพูชา ก็คือคนที่ขับรถแท็กซี่ลักพาตัวเขาเนี่ยที่คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็คาดว่าน่าจะพอรู้เบาะแสมานะคะ อาจจะมีเส้นสายกลในอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ มีการส่งซิกอะไรบางอย่างหรือเปล่า ให้จับตานักท่องเที่ยวคนนี้ เพราะว่ามีเงินมากอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีรายงานจากประเทศเวียดนามเองด้วยค่ะว่ามีผู้เสียหายอย่างน้อยนะคะ 2 ราย เคยส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากกรุงฮานอยค่ะ โดยเขาบอกว่าเขาถูกลักพาตัวมาจากกัมพูชานะคะ ซึ่งสะท้อนถึงการเริ่มต้นของการเคลื่อนย้ายเครือข่ายอาชญากรรมมาเวียดนามเนี่ยแหละค่ะ อันนี้นะคะก็เลยไปเชื่อมโยงกันกับเบาะแสที่เราเคยได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการย้ายฐานสแกมเมอร์ที่ทางเกาหลีเนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลอยู่ค่ะ บอกว่าฐานสแกมเมอร์นั้นนะคะกำลังจะย้ายขยายไปนะคะ ในประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชาเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ลาวพม่าเวียดนามและในนั้นก็มีชื่อของประเทศไทยด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เวียดนามเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูกันต่อไปละค่ะ เพราะว่ามันดันเชื่อมโยงกันนะคะกับเบาะแสของคนหายในเวียดนามด้วยนะคะ หากประเทศเวียดนามและประเทศรอบๆด้านเนี่ยไม่ได้มีมาตรการรับมืออย่างจริงจังนะคะ อาจจะมองว่าเป็นแหล่งใหม่ของอาชญากรรมไซเบอร์ในภูมิภาคนี้ต่อไปก็ได้ค่ะ